สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้ปุ๋ยก็จะมารีวิวเรื่องของการจัดฟันแบบใสนะคะ ก็คือที่เราเคยรีวิวกันไปแล้วสี่ สี่ อี พี นะคะ พอดีว่า อี พี ที่ห้าของปุ๋ยอะมันไม่ได้ทำเพราะว่างานยุ่งมากและอีกอย่างหนึ่งช่วงนี้มีเรื่องโควิดด้วยค่ะ แล้วปุ๋ยก็อยู่ในกลุ่มแบบ อยู่ในกลุ่มกลุ่มเสี่ยงเลยต้องกักตัวนั่นนี่มีปัญหาเรื่องอาหาโรงพยาบาลตรวจนิดหน่อยค่ะ ก็เลยไม่ได้ไม่ได้รีวิวช่วงหนึ่ง แล้วก็เลยจะมารวบยอดอ่าคู่ที่ ห้ากับคู่ที่หกก็คือชิ้นที่ห้าชิ้นที่หกอะไรคะ คือปุ๋ยก็จะมีใส่ถุงไว้ อันนี้ชิ้นที่ห้า และในชิ้นที่หกที่ใส่อยู่นะคะ คือวันนี้คือไปหาหมอมาเพื่อที่จะไปเช็คว่าคู่ที่ชิ้นที่หกที่เราใส่ไปอ่ะมันโอเคไหม มันดีหรือยังอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ฟันมันเข้าที่หรือยัง ซึ่งคุณหมอก็บอกว่า อืม ฟันสวยแล้วนะ มันดีขึ้น มันเรียงตัวกัน เรียงตัวกันมากขึ้นแล้ว แล้วก็ ไปพิมพ์ฟันเพื่อจะทำรีเทนเนอร์ค่ะทุกคน นี่ชิ้นที่หกของปุ๋ยนะคะ ที่ที่ต้องใส่อยู่ เสาร์หน้าถึงจะได้ไปเอาชิ้นที่หก ปัญหาในการจัดฟันทั้งหมดทั้งมวลที่ทำมาก็คือไม่ได้มีปัญหาอะไรนะคะ ก็คือสบายดีจัดแล้วมันก็ปกติดี อาจจะมีแบบ การใส่แล้วพูดพูดค่อยชัดนิดหน่อยในช่วงแรกๆนะคะ ซึ่งตอนนี้ปุ๋ยถอดละ ชิ้นที่หกที่ต้องใส่รอรีเทนเนอร์นะคะ เพื่อนๆจำได้หรือเปล่าว่าชิ้นก่อนชิ้นแรกๆที่ปุ๋ยใส่อะ ปุ๋ยจะมีเขี้ยวตรงนี้ใช่ไหมคะที่ปุ๋ยบอก จะมีเขี้ยวตรงนี้ที่มันแบบเด้งออกมา แต่ตอนนี้มันเข้าไปแล้ว ใช้เวลาแค่หกเดือนนะคะ ในการจัดฟันครั้งนี้ ส่วนตัวรู้สึกว่าโอเคมากเลยชอบที่มันเป็นแบบนี้นะคะ แต่คุณหมอว่ามันจะลอยๆอยู่นิดนึง ตรงนี้ค่ะ ช่วงเนี้ย มันจะไม่สบกันแบบแบบพอดีเท่าไหร่ มันยังแบบลอยๆอยู่ เพราะว่ามันเป็นการจัดฟันแบบใสๆเนาะ เดี๋ยวใส่รีเทนเนอร์ไปสักพักนึง มันจะเข้าที่ มันจะสบกันอย่างที่ดีกว่านี้ คุณหมอบอกนะคะ ประมาณนั้น ก็ มีคนอ่า inbox มาหาคุณใน Facebook ด้วยค่ะ ในเรื่องของการจัดฟันแบบใส ของอ่า ReAlign นี่นะคะ เขาบอกว่าเขาก็จะไปจัดเหมือนกัน เป็นยังไงบ้างอะไรอย่างนี้ค่ะ เขาก็ขอคำแนะนำ ซึ่งจริงๆแล้วก็เราก็คุยกันเรื่องจัดฟันนี่แหละ เพราะว่าปุ๋ยไม่เคยจัดฟันมาก่อนเลย แต่เขาก็เคยจัดฟันแบบมาก่อนแล้ว แต่ว่าฟันเขามีปัญหา เขาก็เลยอยากจัดฟันแบบใส ซึ่งแล้วก็แบบคุยกันไปอะไรเงี้ย ว่าแบบเอ้ย ปุ๋ยเพิ่งทำครั้งแรกเหมือนกัน ไม่รู้ว่ามันจะโอเคไหม แต่ส่วนตัวปุ๋ยโอเคมาก คุณหมอก็น่ารักกับปุ๋ยมาก พี่ๆพยาบาล พี่ๆที่เขาเป็นแอดมินเขาก็น่ารักกับปุ๋ยมากๆเลย เขาบอกว่า เออ ฟันปัญหาที่ฟันเป็นปัญหา มันดีขึ้นมากๆเลยนะ คุณหมอก็ชมว่า เออ ดูแลฟันดีขึ้น ดูแลฟันดีอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แล้วก็ฟันก็เรียงตัวเร็วกันมากขึ้นด้วย อ่ ปุ๋ยก็ไม่รู้ว่าคนอื่นเขามีปัญหาอะไรไหมแต่ปุ๋ยก็จะปัญหาอยู่นิดนึงนะตรงที่อีใส่พอเราใส่ที่จัดฟันนะคะ มันก็ยังมีแก็บว่าช่องว่างเล็กๆระหว่างฟันกับไอ้เนี่ยไอ้เครื่องมืออะค่ะ ไม่รู้ว่าของคนอื่นเป็นหรือเปล่าว่าแบบมันแบบใส่พอดีฟันเลยไหมอะไรอย่างเงี้ยแต่ปุ๋ยก็มีปัญหาแต่คู่ที่ห้าคือดีมากคู่ที่ห้านี่คือชิด ฟันกับไอ้ตัวเครื่องมือค่ะชิดกันเลยไม่มีปัญหาไม่มีแก็บอะไรเลยแต่คู่อื่นก็มีบ้างนิดหน่อยประมาณนั้นนะคะที่เหลือก็โอเคปุ๋ย ปุ๋ยโอเคกับการจัดฟันครั้งนี้ ไม่ค่อยว่ามันดีขึ้นไหมอ่ะเพื่อนๆสามารถไปดูย้อนไปดูคลิปหนึ่งได้นะคะ อี พี หนึ่งได้ ว่ามันเป็นยังไงแต่ว่าส่วนตัวชอบชอบนะ รู้สึกโอเคกับการจัดฟันครั้งนี้ อ่า ทุกคนอาจจะมองเห็นไหมอะ ว่ามัน ว่ามันไม่เหยินแล้วอะเออมันโอเคสำหรับปุ๋ย ถ้าเพื่อนๆมีปัญหาอะไรหรือว่าอยากจะแชร์อะไรกับให้ปุ๋ยรู้ก็สามารถคอมเมนต์มาได้ข้างล่างนะคะว่ามันเป็นยังไงมาแชร์กันเพราะปุ๋ยก็ไม่เคยจัดฟันเหมือนกันครั้งแรกเหมือนกันครั้งแรกของตัวเองในการจัดฟันแบบนี้หรือแบบอื่นๆก็ไม่เคยจัดหรอกแบบนี้ครั้งแรก ยังไงก็ฝากติดตามรีวิวการจัดฟันแบบใสของปุ๋ยด้วยนะคะ เดี๋ยวถ้าเกิดปุ๋ยได้รีเทนเนอร์มาเดี๋ยวจะใส่รีเทนเดี๋ยวจะมารีวิวรีเทนเนอร์ที่ปุ๋ยเลือกเออปุ๋ยมีปัญหาอย่างหนึ่งคือเขาให้เลือกสีรีเทนเนอร์ใช่ไหมคะว่าจะเอาสีไหนอะไรเงี้ย ใครใครมี trick ในการเลือกอ่ารีเทนเนอร์บ้างว่าสีอะไรใช้สีอะไรแล้วอ่าฟันถึงจะสีฟันจะขาวสว่างอะไรเงี้ยหรือแบบใส่ใช้ใช้สีนี้แล้วไม่น่ามืดอะไรอย่างเงี้ยค่ะใครมีใครมีความรู้เรื่องนี้ ทักมาบอกได้นะคะหรือว่าเมนมาบอกได้ก็ได้เพราะว่าตัวนี้คือพี่พยาบาลเขาส่งตัวอย่างรีเทนเนอร์มาให้ดูว่าจะเอาสีอะไรแบบไหนเงี้ยค่ะต้องเอาตุ๊กตาเป็นลายตุ๊กตานั่นนี่ไหมอะไรเงี้ยซึ่งเรายังไม่ได้เลือกเพราะว่าเราก็ไม่รู้ต้องเอาตัว ไม่รู้ต้องต้องใส่สีอะไรถึงจะเหมาะกับตัวเองและทำให้หน้าขาวขึ้นอะไรเงี้ยค่ะ ถ้าใคร มีทริคอะไรช่วยแนะนำคอมเมนต์มาด้วยหน่อยนะคะหรือว่ามีข้อสงสัยอะไรอยากจะสอบถามสามารถถามได้นะคะ เราจะหาเดี๋ยวเราจะหาคำตอบให้ถ้าอันไหนที่เราไม่รู้ ยังไงก็ขอฝากคลิปนี้ด้วยนะคะทุกคน อยากใส่ให้ดูเดี๋ยวใส่ให้ดูนะคะเพราะปุ๋ยไม่เคยใส่ให้ใครดูเหมือนกัน ตลกนิดนึงอันนี้เป็นฟันนี่เป็นข้างล่างนี่เป็นข้างบนนะคะ ก็เวลาใส่ง่ายๆก็ถ้าปุ๋ยถอดแล้วนะคะปุ๋ยจะล้างทุกครั้งหรือจะใส่ปุ๋ยต้องล้างแล้วแต่นี่ก็คือล้างแล้วนะคะเดี๋ยวจะใส่ให้ดู เวลาใส่ก็ใส่ประมาณนี้ แล้วกดลงไป อันนี้ก็เหมือนกันนะคะใส่ ประมาณนี้ ก็เนียนๆนะคะก็ไม่ได้ แตกต่างอะไรมากถ้าเกิดว่าใครมีข้อสงสัยอะไรหรือมีข้อมีคำแนะนำอะไรให้ปุ๋ย ควรรู้อะไรเงี้ยก็สามารถเม้นต์มาได้นะคะยังไงเราจะคอย เอ่อจะคอยอ่านคอมเมนต์นะถ้าเกิดมีใครสนใจ ยังไงก็ขอฝากด้วยนะคะไปแล้วนะคะสวัสดีค่ะ